สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเอิร์ธเช่นเคยนะครับ กับ Dev Drive นะครับ รอบนี้ครับเราได้มา group test กันอีกรอบแล้วนะครับ กับรถ compact sedan คันนี้นะฮะ ที่เป็นยอดนิยมสำหรับคนไทยและทั่วโลกเลยนะฮะ นั่นก็คือ Honda Civic นั่นเองนะฮะ แต่รอบนี้ฮะจะไม่ได้มาเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo แล้วครับ รอบนี้เพิ่มใหม่นะครับเป็นตัว e:HEV คันนี้และด้านหลังผมนี้ครับเป็นรุ่นย่อยรุ่น RS นะครับ เราจะมาดูกันว่ารายละเอียดของตัวรถมีรายละเอียดกันอย่างไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ถ้ามาดูคร่าวๆนะในสิ่งที่ต่างกับตัวที่เป็นรุ่นเทอร์โบนะฮะเราจะเห็นชัดๆก็คือในส่วนของเส้นโครเมียมนะฮะที่เราจะเห็นได้ตรงนี้เลยนะฮะที่ไฟนะฮะจะมีเส้นโครเมียมวิ่งอยู่นะครับ ตรงกลางนะฮะจะมีเส้นโครเมียมวิ่งอยู่นะฮะและตัวตรา Blue H Mark ตรงนี้นะครับจะมีสีฟ้าล้อมรอบเอาไว้นะฮะที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะฮะหรือว่าตัวไฟตัดหมอกนะครับเหมือนเดิมเป๊ะเลย มือจับด้านข้างฮะปกติถ้าเป็นรุ่น RS ที่เป็นเทอร์โบนะฮะจะเป็นสีดำนะครับแต่รอบนี้เขาจะใส่มาในเส้นสีโครเมียมแบบนี้เลย เพื่อเพิ่มความหล่อเข้าไปนะฮะจะได้ดูรู้ว่าคันนี้ก็คือระบบ e:HEV นั่นเอง ถ้าเป็นตัวเทอร์โบ RS ตัวล้อครับจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วและ Max อีกลายหนึ่งนะฮะรอบนี้ฮะขยับเพิ่มขึ้นนะฮะให้จาก Max สิบเจ็ด นิ้วมาเป็น สิบแปด นิ้วนะฮะลาย two-tone นะครับสีเงินกับสีดำแบบนี้เลย และที่สำคัญครับตัวยางฮะใส่มาเป็นไซส์ สองสามห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะฮะและเป็นของ Michelin Pilot Sport สี่ ด้วยครับ คุณจะเห็นเส้นขอบโครเมียมตรงนี้เลยนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์นะครับที่มีเฉพาะบนรุ่น e:HEV เท่านั้นครับมายืนยันอีกครั้งครับว่าด้านหลังก็ยังเป็นดิสเบรกเหมือนเดิมดังนั้นระบบห้ามล้อสี่ล้อคือดิสเบรกครับ อ้าวแล้วถ้ามองไกลๆเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าด้านท้ายนะครับเป็นรถ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบหรือว่าเป็นรุ่น e:HEV ต่างกันตรงนี้ครับ นี่เลย e:HEV Emblem นะฮะ Blue H Mark ท่อมีท่อเดียวที่เหลือเหมือนกันเป๊ะครับสปอยเลอร์ไฟกันชนท้ายไฟทับทิม blah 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 เหมือนเดิม ผิดหวังจากรอบที่แล้วใช่ไหมฮะที่เบาะหลังมันเปิดไม่ได้ฮะพับไม่ได้ด้วยนะฮะแต่รอบนี้พับได้แล้วแต่พับจากตรงนี้ไม่ได้นะฮะตรงนี้ไม่มีปุ่มให้พับได้นะฮะ คุณต้องไปพับตรงนู้นนะฮะเปิดประตูท้ายขึ้นมาเห็นตรงนี้ไหมฮะนี่สำหรับพับเบาะโดยเฉพาะ ดึง ดึง แล้วก็ไปผลักเอาไปดึงเสร็จแล้วเราก็พับมาแบบนี้ ทำไมต้องยุ่งยากขนาดนี้ล่ะครับ งวดนี้คนนั่งหลังเฮแล้วครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้แล้วนะครับ กุญแจก็ให้มาสองแบบนะครับ แบบรีโมททั่วไป กับแบบการ์ดแบบนี้ ถ้าการ์ดแบบนี้คุณก็เอาใส่กระเป๋าตังค์ไว้ได้เลย แบบนี้ ไม่ต้องหยิบออกมาเดินไปจับประตูรถมันเปิดให้เอง แบบนี้ดีกว่าตรงไหน เพราะว่ามันช่วยสตาร์ทรถกด กด รถติดแล้ว ข้างในเย็นเจี๊ยบตอนนี้สบาย Honda e:HEV นะครับ ยังไม่ลืมใส่ระบบที่ล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเราเดินจากรถมาตอนนี้รถล็อกเรียบร้อยแล้ว หน้าจอ display ตรงนี้ปรับใหม่ให้กลายเป็นแบบ Full Digital สิบจุดสอง นิ้วสวยงามดังนี้เลย หน้าจอ เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้ว และที่สำคัญคือ รองรับการใช้แบบ Apple CarPlay ไร้สายแล้วนะ ไม่ต้องเสียบสายก็ใช้ได้เลย แอร์ยังเป็นระบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาได้เหมือนเดิม และที่สำคัญกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เช่นกัน ช่องชาร์จไร้สาย วางปั๊บ ชาร์จปุ๊บ เห็นไหม ช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ คอนโซลกลางก็เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ หัวเกียร์ก็ยังมีอยู่ เกียร์แบบ อี ซี วี ที นะ มีปุ่มที่เลือกโหมดตรงนี้ได้ มีทั้งสปอร์ต มี normal และ Econ มีปุ่มที่เป็นเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮตรงนี้ด้วยจ้า ดีไซน์ตรงแผงแอร์เหมือนกันกับตัว Civic Turbo เป๊ะๆ แม่ไม่อยากจะนึกตอนทำความสะอาดเลย ร่องเยอะเหลือเกิน พวงมาลัยทรงกลมนี่ เดินด้ายสีแดงตรงนี้ด้วย ปรับระดับขึ้นลง เข้าออกได้สบายสบาย มีปุ่มที่เหมือน Paddle Shift แต่ไม่ใช่ Paddle Shift เพราะตัวนี้เอาไว้ปรับความหน่วงให้มากขึ้นหรือน้อยลง ในช่วงลงเขาหรือว่าช่วงอยากจะเบรกนั่นเอง เบาะเป็นแบบหนังกลับผสมหนังสังเคราะห์นะครับ พร้อมเดินด้ายสีแดงที่ขอบให้มันดูสปอร์ตเร้าใจนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง เบาะคนนั่งข้างปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง ปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัติ และมีตัวฉีดน้ำอยู่ตรงนี้ กระจกมองหลังเป็นแบบลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ ไม่ต้องมาคอยปรับเองแล้ว เบรกและคันเร่งเป็นสไตล์สปอร์ต เสริมมาเป็นสีอลูมิเนียมนั่นเอง เครื่องยนต์ชุดใหม่ เซตใหม่เลย ต่างจากตัวเดิมแน่นอน เพราะอันนี้เป็นขุมกำลัง e:HEV ใช้เครื่องยนต์หลักเป็น สองจุดศูนย์ ลิตร Direct Injection Atkinson Cycle ดี โอ เอส ซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว โอ้ย จะยาวไปไหน กำลังของเครื่องยนต์ให้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นิวตันเมตร แต่มอเตอร์ไฟฟ้านี่สิ ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดที่ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ตัวเก็บไฟฟ้าใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดศูนย์ กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมสูงสุดนะครับ ให้เอาตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นกำลังสูงสุดเลย เพราะวิศวกรญี่ปุ่นบอกมาแบบนี้ เกียร์ขับเคลื่อนล้อหน้าระบบ อี ซี วี ที ที่ยกมาจาก Accord แต่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพให้มันดีมากกว่าเดิม ระบบความปลอดภัย โอ้โห ยกเซตกันมายกใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็น Honda Sensing ที่มีทั้งระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางการเดินรถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถคันข้างหน้าที่ความเร็วต่ำ ระบบเตือนเมื่อรถข้างหน้าเคลื่อนที่ คุณคิดว่าแค่นี้พอใช่ไหม เฮ้ย ยังไม่พอ ถุงลมนิรภัยให้มา หก ตำแหน่ง ระบบช่วยออกตัวอยู่ขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบป้องกันล้อล็อกและระบบกระจายแรงเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง วี เอส เอ เสียงเตือนคนภายนอก ขณะรถขับขี่ด้วยโหมดมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถขยับ ระบบแสดงภาพมุมอับสายตา Honda Lane Watch หรือแม้กระทั่งกล้องส่องภาพด้านหลังปรับมุมแบบมุมมองสามระดับ แต่เอ๊ะ ทำไมเราอยากได้ Blind Spot มากกว่า Honda Lane Watch และทำไมไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสักที อันนี้เป็นคำถามที่ส่งไปยัง Honda ข้อมูลทั้งหมดก็น่าจะครบถ้วนแล้ว เราออกเดินทางไปดูกันดีกว่าว่า Honda Civic e:HEV RS คันนี้ ขับดีขนาดไหนครับ ตอนนี้ครับผมก็มาขับนะครับอยู่บน Honda Civic นะครับ ตัวที่เป็น e:HEV ในรุ่นย่อยที่เป็น RS นะครับ เอาเบื้องต้นนะ สิ่งที่พอมานั่งแล้ว โอ้โห รู้สึกได้ว่า เฮ้ย รถคันนี้มันเจ๋งว่ะ คือเรื่องของอัตราเร่งนะ ผมเรารู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งที่ แตะคันเร่งลงไปนะ มันจะมีการตอบสนองของเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้รถนี่มันพุ่งออกไปได้เร็วที่สุดนะ ทันใจมากกว่าตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบด้วยซ้ำไปนะครับ จริงๆ ขนาดแค่ feeling ตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบผมก็ชอบอยู่แล้วนะ มันรวมพลังได้สูงสุดนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร จริงๆ นี่คือตัวพละกำลังของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะทำไมวิศวกรเขาให้เคลมแค่นี้ เพราะว่าเขาบอกว่าหลักการเดียวกันกับ เอช อาร์ วี e:HEV เลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ รถจะทำงานด้วยระบบ อี วี เป็นหลักจะใช้มอเตอร์ในการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ เครื่องยนต์จะทำงานเมื่อไหร่หนึ่งไฟฟ้าหมดนะฮะมันก็จะติดมาแล้วก็จะทำงานแบบซีรีส์ไฮบริดในกรณีที่เราไม่ได้ขับเร็วนะฮะ ก็คือทำหน้าที่เปิดเครื่องมาเพื่อปั่นไฟแล้วก็จ่ายไฟไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะจ่ายไฟกลับไปที่มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อที่จะปั่นให้ล้อทำงานหมุนไปเรื่อยๆนะฮะความเร็วสูงขึ้นนะครับ ในระดับเกินร้อยขึ้นไปเงี้ยเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าที่ความเร็วที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะระบบจะเริ่มหันมาใช้งานจากเครื่องยนต์มากขึ้นนะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เครื่องยนต์นะครับทำงานได้ประหยัดกว่า พอเกินร้อยขึ้นไปปั๊บรถจะเริ่มไปสลับการทำงานระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าสลับกันทำงานเป็นระบบไฮบริดนะฮะดูในช่วงนั้นว่าต้องการใช้แรงจากเครื่องยนต์หรือว่าจากมอเตอร์ไฟฟ้ามาเอากัน ก็จะสลับกันทำงาน การตอบสนองทุกช่วงมันก็เลยดีมาหมดนะฮะเมื่อกี้เอาเป็นว่ารอบที่ผมขับเนี่ยผมขับเป็นคนที่สองนะฮะรอบแรกน้องพลเป็นคนขับเนี่ย top speed ที่ทำได้นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอันนี้เป็นการทดสอบนะต้องบอกว่าเราทดสอบเพื่อให้รู้สมรรถนะของรถนะฮะเราทดสอบภายใต้ความปลอดภัยสูงสุดนะฮะถนนไม่มีถนนเรียบแล้วก็เป็นทางเรียบระบบจะตัดทำการทำงานที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงถามว่ามันก็ไปได้อีกไหมเนี่ยมันก็คงไปได้ถ้าเราปลดล็อกมันได้ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะฮะใครไปขับเกินระดับสองร้อยนั้นยาวๆมันก็คงไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะถ้าอยากจะขับแบบนั้นก็แนะนำให้รถซื้อรถสปอร์ตดีกว่านะฮะไม่ใช่รถซีวิกแบบนี้นะครับถ้าคุณขับในช่วงแบบความเร็วในเมืองหรือ speed นอกเมืองอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือครับพูดเลยว่าเหลือตีนต้นนี่ขึ้นแน่นอนนะครับแรงบิดสามร้อยสิบห้านิวตันเมตรนี่มันแบบมันจะใกล้เคียงรถกระบะอยู่แล้วอ่ะแต่ตัวคันเล็กมันนิดเดียวอ่ะโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะติดเท้ามากขึ้นและมันจะมีเสียงนะครับสังเคราะห์ขึ้นมาไม่รู้จะได้ยินป่ะนะเดี๋ยวผมลองดูนะอ่ะมาฟังเสียงกันนะอ่ามันเหมือนเครื่อง วี หก
เสียงมันนุ่มไปหน่อย
แต่มันได้เสียงมันเราเล่นเกมนะน้องพลมันเคยน้องพลบอกว่าเหมือนเล่นเราเล่นเกมอยู่อ่ะผมเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโหมด normal นะครับ เสียงมันจะหายไป เนี่ยกดแล้วนะ มันจะเหลือแต่เสียงเสียงเครื่องยนต์จริงๆนี่นี่กดเบาๆนะ นี่คือร้อยสามสิบแล้วนะนี่คือแบบไม่ได้รู้ตัวเลยนะ เนี่ยนี่คือการตอบสนองเครื่องยนต์ที่ที่ดีขึ้นกว่าตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ และสิ่งที่ชอบอย่างก็คือเรื่องของการเก็บเสียงฮะ Honda ใส่ระบบ Active Noise Control ระบบนี้ทำงานยังไง ระบบนี้ทำงานด้วยการ ฟังเสียงนะครับตัวระบบจะรับเสียงนะครับจากตัวไมโครโฟนที่เราใช้งานอยู่ในรถนี่แหละ แล้วไปคำนวณดูว่าค่าตรงข้ามของเสียงคลื่นเสียงนี้คืออะไรก็ เอาไปให้ลำโพงครับปล่อยคลื่นเสียงที่เป็นตรงข้ามกับเสียงที่มันเข้ามาเนี่ย ขึ้นมายิงมาเจอกันพอมาเจอกันปั๊บค่ามันจะกลายเป็นศูนย์อันเนี้ยคือหลักฟิสิกส์มันเป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบอกว่ามาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย คลื่นเสียงที่มันเป็นเสียงดังนะครับที่มันจะเข้าหูเราอ่ะ มันก็จะ หายไปนะครับ กลายเป็นศูนย์ว่างั้นเถอะ ถ้าทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเสียงแบบนี้มันไม่มี เฮ้ยมันก็เจ๋งจริงๆนะ ผมบอกเลยขับเร็วๆนะขับช่วงร้อยแปดร้อยเจ็ดเนี่ยมันจริงๆเสียงพื้นมันควรจะดังมาก แต่ ไอตัวเนี้ยเงียบ เสียงลมข้างนอกเนี่ยยังจะดังมากกว่าเลยอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องถกเถียงกันนะฮะ เรื่องของช่วงล่างถ้าคุณเคยขับ Turbo RS นะฮะที่เป็น Civic เนี่ย มันจะเจอช่วงล่างที่แบบ แน่นๆนะครับแต่มันมีความ ดักกระด้างเล็กน้อยนะฮะตามสไตล์วัยรุ่นนะฮะ แต่ตัวนี้มันเป็น RS ก็จริงนะแต่มันถูกเซตให้ นุ่มลงกว่าเดิมนะ ขาดความแข็งไปหน่อยนะอันนี้อันนี้ที่เขาพูดกันนะส่วนตัวผมอ่ะชายวัยกลางคนมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ย แม่งเสือกชอบว่ะ <laughs> เสือกชอบช่วงล่างแบบนี้ว่ะน้องก็บอกว่าเฮ้ยก็เข้าใจนะน้องเขาเป็นวัยรุ่นแล้วน้องก็บอกว่าเฮ้ยมันมันดูนุ่มไปว่ะพี่อ่าเราเข้าใจแต่เราดันชอบแบบนี้ซึ่งมันเป็น feeling เดียวกับตัวที่เป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบที่เป็น EL Plus ไอตัวนั้นน่ะที่มันเป็นแม็กสิบหกอ่ะตอนตัวนั้นผมชอบนะแต่ตัวนี้เป็นแม็กสิบแปดแต่ดันเซ็ตได้เท่านุ่มเท่ากันแบบนั้นเลยนะครับ แต่แน่นอนครับพอเซ็ตแบบนี้ปั๊บเนี่ยข้อเสียมันก็มีมาคือถ้าคุณขับร้อยร้อยยี่สิบอะไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก รถมันก็แน่นแล้วก็นิ่งดีขับร้อยแปดร้อยเก้าทางตรงๆเนี่ยสบาย แต่ถ้าเกิดเราเข้าโค้งเร็วๆครับช่วงระดับสัก ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่แล้วเข้าโค้งอาการท้ายโยนมันมีมันมีขึ้นมาจริงๆมันชื่อมัน RS นะ มันคืออะไร Racing Sport ใช่ไหมพล
น่าจะ
Racing Sport มันก็ควรจะสปอร์ตช่วงล่างแบบนี้มันควรจะเป็น EL Plus นะมันไม่ควรเป็น RS ถ้าถามผมอ่ะเอาส่วนตัวผมอ่ะเอาเท่านี้โอเคแล้วชอบเลย
ชอบแล้ว สบาย
สบายสบายนะฮะ ระบบ ความปลอดภัย Honda Sensing นู่นนี่นั่นอะไรก็ ขอข้ามไปแล้วกันครับเพราะว่าเราพูดกันบ่อยมากนะฮะอีกนิดนึงเรื่องพวงมาลัยจริงๆน้ำหนักพอดีนะครับเพราะพูดถึงน้ำหนักนะในการหมุนไม่ว่าจะเป็นช่วงความเร็วสูงความเร็วต่ำก็ก็ก็อยู่ประมาณนี้ผมว่าโอเคแต่สิ่งที่เจอเหมือนกันครับเหมือนเขียนด้วยกับน้องพลก็คือน้องพลบอกว่าระยะฟรีมันเยอะซึ่งมันก็เยอะจริงๆเนี่ยดูดิผมเขย่าอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเป็นรถสปอร์ตแบบพวกแบบ เอ เอ็ม จี นะอันนี้เราเราเรามองข้ามนะไอ้คำว่าพวงมาลัยคมเป็นยังไงเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่อง เอ เอ็ม จี อ่ะเราหมุนอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ารถมันหันนะแต่เนี้ยมันยังมีระยะฟรีอย่างเงี้ยรถมันไม่หันนะเนี่ยระยะฟรีเงี้ยซึ่งมันไม่ควรมีเพราะเวลาเราขับรถเร็วๆมากๆอ่ะเราต้องการความนิ่งของมันนะเพราะไม่งั้นเราก็ต้องคอยแต่งมันอยู่เรื่อยดังนั้นเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งครับคือมันคือน้ำหนักดีไม่ไม่เถียงเรื่องน้ำหนักเลยนะครับแต่แต่เรื่องความคมอ่ะมันมันหายไปนะครับถ้าถามว่าแม่นไหมเดี๋ยวลองดูเนี่ยก็ก็ยังได้อยู่นะ
แต่ต้องใช้น้ำหนัก
อ่า
คัดเข้าเยอะ
ต้องเยอะหน่อยใช่มันต้องหมุนเยอะกว่าปกตินะนี่ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะฮะของการขับขี่นะครับเรื่องความสะดวกสบายคงไม่คุยแล้วแหละเพราะมันก็คือ Honda Civic อ่ะถ้าคุณเคยขับ Honda Civic แบบไหนมาที่เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo ก็แบบนั้นเลยรอบก่อนผมขับแบบนี้ก็มันก็ได้แบบนี้แหละเราบินมาถึงเชียงรายนะฮะแต่มีเวลาทดสอบจริงๆกันเนี่ยก็
คนละเจ็ดสิบโล
คนละเจ็ดสิบกิโลนะ
วิ่งเท่าไหร่สี่ไม่ถึงสี่สิบนาทีด้วย
ก็วิ่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงนึงอ่ะจะให้เต็มที่เลยอ่ะสุดๆเลยชั่วโมงนึงก็ได้เท่านี้แหละมาครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ศูนย์ถึงร้อยกันนะครับว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะฮะผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับเป็นโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็ผมจะจับโดยแอปตัวเดิมนะครับ iPolist ศูนย์ถึงร้อยนะสาม สอง หนึ่งไปรถมันดึงอย่างยาวๆเลยนะอ่าถึงแล้วฮะ เจ็ดจุดสามหก เจ็ดจุดสามหก นี่มีมีเครื่องมือเป็นพยานนะฮะสาม สอง หนึ่งไปโอ้โหอันนี้พื้นมันปั่นทิ้งยับเลย <laughs> ถึงแล้วฮะมันเลยได้ แปดจุดแปด นะฮะเมื่อกี้ได้ยินเสียงหรือเปล่า
วิเลย
ปั่นยับเลย
เสียไปเป็นวิ
โอ้โหเอาใหม่ฮะเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะฮะ
ต้องระวัง
สาม สอง หนึ่งไปครับอ่ารอบนี้ออกเต็มที่มันก็เอาดึงเหมือนกันนะรู้สึกเหมือนกันนะอ่าได้แล้วฮะ เจ็ดจุดสี่สาม เห็นไหมพอไม่ฟรีปั๊บ เจ็ดจุดสี่สาม เลยเห็นไหม
ประมาณเจ็ดกลางๆต้องมา
อ่าก็ถือว่า เฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่แต่จริงเนี่ยพอเสียงพอเปิดโหมดสปอร์ตปั๊บเสียงมาเลยนะฮะ
เล่นเกมเล่นเกม
เสียงเหมือนเล่นเกมเลยผมก็อ่าเอาแล้วแต่เลยฮะ หลังจากที่เราได้ลองนะครับมาไปกลับในระยะทางประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรได้นะฮะเราเริ่มเดินทางนะครับจากอำเภอเมืองเชียงรายครับไปที่อำเภอเชียงแสนนะครับขาไปครับเป็นน้องพลจากพันทิพย์นะครับก็ขับสไตล์วัยรุ่นเลยนะครับจดกดร้อยเก้าสิบแบบยาวๆก็มีมีการใช้คันเร่งแบบหนักๆยาวๆตลอดทางนะฮะตัวเลขที่ได้ออกมายังอยู่ที่ระดับสิบกิโลเมตรต่อลิตรเลยฮะส่วนขากลับผมเป็นคนขับนะฮะก็จะมีการ test ศูนย์ถึงร้อยด้วยนะครับมีการกด ความเร็ว top speed หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะครับแต่ว่าน้อยกว่าขาไปนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตัวเลขที่ได้ออกมาคือ สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะก็ถือว่าโห ขับขนาดนี้ฮะยังได้ตัวเลขระดับนี้เลยถ้าขับแบบโอ้โหสุภาพในเมืองเนี่ยน่าจะได้มากกว่านี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ย Honda Civic e:HEV นะครับไม่ได้ให้แต่ความแรงอย่างเดียวนะแต่ให้ความประหยัดได้ด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ Honda Civic นะฮะที่เป็นรุ่น e:HEV RS คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงขึ้นกว่าตัวเดิมอีกนิดนึงนะฮะแต่ว่าได้เครื่องยนต์ที่ทรงประสิทธิภาพนะฮะที่เราคุยกันไปแล้วครับว่าได้ทั้งความประหยัดนะครับรวมถึงเรื่องของความ คล่องตัวในการขับขี่ความแรงนะครับศูนย์ถึงร้อยในระดับเจ็ดวินาทีนี่ไม่ธรรมดานะฮะดังนั้นเนี่ยราคานี้ถ้าถามว่าถ้าถามผมนะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมอย่างมากๆนะฮะ แต่ทั้งหมดนี้นะครับอย่าเชื่อผมทุกอย่างนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วนะถ้าคุณคิดว่าคันนี้เนี่ยคุณอยากได้นะเราอยากให้คุณนะครับไปที่โชว์รูมนะครับของ Honda นะครับไปลองนั่งลองจับลองสัมผัสและที่สำคัญครับคุณต้องลองขับด้วยตัวเองครับแล้วคุณจะรู้เลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะสมกับคุณหรือไม่ฮะและคุ้มค่ากับคุณหรือเปล่าครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Dev Drive ของเราในรอบนี้นะฮะถ้าใครชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยนะฮะและที่สำคัญครับถ้าคุณชื่นชอบในการรีวิวรถแบบนี้นะครับหรือว่าการพาชมรอบคันรถใหม่นะฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆนะครับที่เราจะนำเสนอให้กับทุกท่านนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆนะครับมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้นะครับผมเอิร์ธครับต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ